สำหรับเมนูกาแฟร้อนค่ะ อาจารย์เลือกใช้เมล็ดกาแฟคั่วแท้โซเล่คาเฟ่โกลค่ะ มีรสชาติที่หอม นุ่มนวล มีความกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์อย่างมากค่ะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะมาทำกาแฟร้อนคาเฟลาเต้ค่ะ อาจารย์จะนำช็อตเอสเปรสโซ่มาผสมกับนมให้อร่อยอย่างไรนะคะ มาชมกันในคลิปนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะของเมนูทุกเมนูกาแฟเลยนะคะ นั่นคือเมล็ดกาแฟค่ะสำหรับเมนูกาแฟร้อนค่ะ อาจารย์เลือกใช้เมล็ดกาแฟคั่วแท้โซเล่คาเฟ่โกลค่ะ ตัวนี้เป็นอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะกาแฟร้อนต้องการความหอมที่โดดเด่นของอาราบิก้าค่ะ มีรสชาติที่หอม นุ่มนวล มีความกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์อย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นกาแฟอาราบิก้านั้นส่วนใหญ่จึงนิยมมาทำเป็นกาแฟร้อนนะคะ ในส่วนของช็อตกาแฟนะคะสำหรับเมนูแรกเลยคือคาเฟลาเต้ร้อนนะคะ อาจารย์ใช้กาแฟหนึ่งช็อตค่ะหนึ่งช็อตของอาจารย์คือสิบกรัมนะคะ จากนั้นค่ะใส่ tamper ที่มีลักษณะแบบเกลี่ยนะคะ จากนั้นค่ะใช้ tamper แบบกดนะคะ วางเข้าไปตรงๆค่ะ หัวใจสำคัญคือการกดให้แน่นค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์จะสวมเข้าหัวชง พร้อมกดชงทันทีแล้วนะคะ กดชงทันทีและหยิบแก้วรับช็อตค่ะ ระยะเวลาในการสกัดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ช็อตเอสเปรสโซ่ที่ดีต้องมี crema ที่หนา มีความมันวาวแล้วก็เงาค่ะ ลำดับต่อไปอาจารย์ก็จะมาบอกวิธีการ steam นมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใช้ pitcher แช่เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เสียบเทอร์โมมิเตอร์ลงไปค่ะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิของนมนะคะ เราใช้อุณหภูมิในการ steam นมนะคะ อยู่ที่ หกสิบ องศาไม่เกิน หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ หยิบ pitcher เข้ามาค่ะ แล้วก็เสียบก้าน steam ลงไปนะคะ ในลักษณะจุ่มไปตรงกลางของน้ำนม เบี่ยง สี่สิบห้า องศา แล้วก็จุกก้าน steam ลงไปโดยประมาณครึ่งเซนนะคะ จากนั้นก็เปิดก้าน steam ได้เลยค่ะ ไม่ต้องดึงขึ้นดึงลงเลยนะคะ ถ้าเราได้องศาที่ถูกต้องนะคะ โฟมนมจะเนียนนุ่มเนื้อละเอียดและมันวาวค่ะ หลังจาก steam โฟมนมมาแล้วนะคะ เราต้องควงหรือวนโฟมนมให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะกั้นโฟมนะคะ แล้วก็เทน้ำนมลงไปนะคะ เปิดโฟมเล็กน้อย การเปิดโฟมเล็กน้อยทำให้เกิดเครม่าขึ้นมาหนานะคะ ใช้ช้อนอีกอันนึงค่ะ คนหน้ากาแฟค่ะ เพราะว่าหน้ากาแฟมันจะสีไม่สม่ำเสมอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็หยอดโฟมนมที่เรากั้นไว้เมื่อกี้นะคะ การปาดสีดำเข้าไปหาสีขาวนะคะ เทคนิคนี้เราเรียกว่าลาเต้อาร์ตแบบวาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟร้อนคาเฟลาเต้แบบง่ายๆ ลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วก็ไปลองฝึกซ้อมดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อร่อยด้วยค่ะ